คนมีขน
ไอ้เหี้ย จุดประสงค์ที่หมาย
Justice ain't gonna dispense itself. What? It's high noon somewhere.
I know somewhere.
เออเอากูได้ตัวนี้ว่ะคุณผู้ชม
การแมนเพิ่งดูเรื่องอะไร Life On หนังเกาหลีนี่ โอ้ทีมกูสไนทั้งทีมเลยด้วยใครจะเข้าไปกับกูเนี่ย
ไปด้วยดิ คำเลิฟไปด้วย
เดี๋ยวใครเข้าวาร์ปไปแล้วไอ้สัตว์ไปด้วย
คำเลิฟกับลูซิโอแล้วก็กู
ไปด้วย
เข้ามาพวกกูรออยู่ที่ทางช้างเผือก เฮ้ยได้หนึ่ง
เออหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ
ยังไงต่อเอาไอ้โล่ก่อนไอ้โล่ก่อนเออไอ้โล่ก่อน
เข้าแล้วไป
ไอ้โล่พุ่งมั่วไอ้โล่พุ่งมั่วแล้ว
มันมีอมตะมันมีอมตะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเออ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 อันนี้อันนี้เออ แทนชงกับแทน
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยปอยมันเหี้ยชอบร้องไงสัส
เอา
เอานิ่งแล้วสงบแล้วเหรอ
สงบดีเหี้ยไม่มีใครเข้า
มันเข้าแล้วแต่มันไม่ฆ่าไงกูว่านะ
เอา
มีแต่สไนยืนข้างนอกอ่ะ
เข้ามายืนดู เหตุการณ์กันนะกูว่า
ยังไงดียังไงดี ดูส้มคอม start playing Overwatch นะครับผม
ไม่จริงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไม่ตายวะ
เออเจ๊ก็เป็นอีกคนหนึ่งแล้วที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ <laughs>
<laughs>
It ain't my job.
เจ๊เขาชอบไงพี่ไม่ชอบเหรอ
ชอบอะไร
ชอบเล่นเกมนี้ไง
เรียลิตี้จุกนะครับผม
โอ้โหอะไรวะ
มันเริ่ม teammate เลยวะ อ้าวกูต้มคอม stop playing overwatch
อยู่ไหนวะ เอ้าเหี้ยนี่ไม่ลงตามกูเหรอเพื่อน
เอาดิน้องยังไง ยังไงเพื่อน
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
ตาสุดยอดยัง
เดี๋ยวแล้ว
หายใคร
<laughs> สิบเลยได้ใครวะเพื่อน
หายใครวะ โอ้ย
เออสวนกันไปยังไง มันมีป้อมด้วยอ่ะ
ไหนเอ่ยข้างบน โอเค
ข้างบน เออ
โอ๊ย ทำตรงข้างหลังตรงข้างหลัง
ในหลังหรอกไม่มีหรอกบอลอย่ามั่ว
น้อย
ก็เหี้ยเลย
<laughs>
เอาสุโยใครอีกอะ
ครูเอราเดวิล
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ครูเอราเดวิล
ไอ้สัตว์แม่งจะมาเก็บยาเหี้ยเจอกู <laughs> ตกใจ พี่พาดเก็บเธอเลย
เดี๋ยวกำลังเล็งอยู่ ไอโล่เรนฮาร์ดแม่งบัง ได้แล้ว
สวยครับผม เร็วเร็วเร็วเออไปกี่แต้มแล้วสวยสวย
อาจะเสียไอลิงไอเตี้ยจะเสียข้างบนข้างบน โอ้ในบางไอธนูอะไร
ข้างบนก๊อตอยู่ข้างบน
เออ
ชนะว่ะ
มีใครมาเอ้ยไอ้เมอร์ซี่มา โอ้อาริกาโต
นอนได้